This is Support Team Blue Zero, sending coordinates for a suspected Mandarin broadcast point of origin.
Copy.
ในยุคนี้ครับ Bearbrick ครับเป็นของเล่นของสะสมที่มีมูลค่าสูงมาก เพียงแค่คุณหลับตาแล้วหายใจครับ ราคาเนี่ยก็ขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วครับ
หลักหมื่นหลักแสนครับ
สวัสดีครับพบกับผมภูมิใจเลยครับ หลังจากที่เราได้ทำคลิป Bearbrick ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติของ Bearbrick แล้วก็ Bearbrick ที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เก็บตังค์แล้วก็ซื้อ Bearbrick ตัวแรกในชีวิตมาแล้ว นี่เลย ตัวนี้ก็คือ Bearbrick War Machine ครับ มาจากเรื่อง Iron Man 3 นะครับ นี่เลย คือตัว War Machine เนี่ยเขาเป็นทหารของสหรัฐอเมริกานะครับเขาเลยได้นำชุดนี้นะบินกลับให้ทางของสหรัฐดูแล้วก็สหรัฐเนี่ยก็ชอบใจนะเพราะว่าเห็นชุดนี้นะมี เทคโนโลยีที่ไฮเทคต่างๆนะครับ ก็เลยได้นำชุดนี้นะไปเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนสีครับจากสีดำแบบนี้ครับเป็นสี แดงน้ำเงินตามธงชาติของสหรัฐ ซึ่งชื่อว่า Iron Patriot นะครับ ก็จะบอกนี่ครับบอกชื่อ นี่ชื่ออยู่ตรงนี้แล้วก็บอกชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็บอกนี่บริษัทที่ทำนะก็คือ Medicom Toy นะครับ แล้วก็ตัว ข้างๆกล่องนะก็จะมีเป็นเหมือน แบบแปลนนะครับ แต่แต่ละเรื่องนะก็จะไม่เหมือนกันครับก็ข้างหลังนะจะบอกนี่เป็นไซส์นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ 400% ก็คือจะสูง 280 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะบอกลักษณะของด้านหน้าด้านหลังว่า ตัวนี้เป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องเลยครับ มาเริ่มที่วิธีการแกะครับ จะต้องใช้ไม้บรรทัดครับ ที่จะต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแกะธรรมดาใช่ไหมเราจะต้อง แกะแบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าแกะแบบนี้มันยากครับ เราต้องใช้เล็บติดใช่ไหมแล้วเราก็ดึงขึ้นมาใช่ไหมแต่ตรงนี้ครับมันจะเกิดเป็นรอยช้ำได้ครับ คือเวลากล่องช้ำใช่ไหมเวลาขายต่อเนี่ยราคามันก็จะตกนะครับ นี่ครับไม้บรรทัดไม้บรรทัดอะไรก็ได้นะครับ สอดเข้าไปจะเห็นรูตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปเลย ให้มันทะลุเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เสร็จปุ๊บก็ ดึงขึ้นแบบนี้ โอ้ตายทำไมมันแกะ โอเค ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวแรกของเราเขาแพ็กเกจมาอย่างดีแล้วแน่นหนามาก นี่มีเป็นเหมือนตัว ล็อกให้มันอยู่ในรูปของมันครับ ก็มีเห็นหูแล้วเห็นหู โอเค แกะออกมากันเลย นี่ มาแล้วทุกคน โอ้ ว้าว นี่ ตัวนี้ครับผมได้มาในราคา 15,000 บาทนะครับ แต่ราคาเริ่มต้นนะครับแค่ 3,000 เองครับ ว้าว สวยมากครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันขยับอะไรได้บ้าง อ๋อ อันนี้แขน ขยับได้นิดนึงนะครับขา อ๋อ ขานี่ขยับได้ครับ ขานี่ขยับได้ แต่แขนไม่รู้ว่าขยับได้มากกว่านี้หรือเปล่า ไม่กล้าบิดแรงนะ แล้วหัวไหนลองดูหัวดิ หัวก็ขยับได้นะ หัวขยับได้นะครับ ว้าว สวยมาก ไหนดูรายละเอียดกันหน่อยครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็เป็น เหมือนเครื่องแกนพลังงานนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกปฏิกรณ์อาร์คหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นชุดเกราะนะครับ แล้วก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม ลักษณะก็เป็นเหมือนหุ่นเกราะเหล็กตามเรื่องไอรอนแมนนะครับ ว้าว สวยมากจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเริ่มที่สะสม Bearbrick ครับ ให้รีบสะสมตั้งแต่ตอนนี้ครับ ก่อนที่ราคาของ Bearbrick เนี่ยมันจะพุ่งสูงขึ้นไปมากกว่านี้ แล้วถ้าใครอยากได้เจ้าตัวนี้ครับ สามารถติดต่อภูมิใจมาได้เลยในคอมเมนต์นะครับ และสำหรับคลิปหน้า ภูมิใจจะทำอะไรเกี่ยวกับ Bearbrick ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย